สวัสดีครับผมฮงครับ
สวัสดีครับตั้นครับ
พบกันกับรายการ Wedding Talk รายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆของการจัดงานแต่งงานนะครับ episode นี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง จัดงานแต่งงานที่ไหนดีนะครับผมซึ่ง เมื่อเราจะจัดงานแต่งงานใช่ไหมฮะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือสถานที่จัดงานแต่งงานใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะเลือกสถานที่เนี่ย หลังจากได้ฤกษ์มาแล้วนะฮะก็คือจำนวนแขกนะฮะ
ครับ
เราต้องประมาณมาคร่าวๆก่อนนะฮะว่าเรามีแขกประมาณกี่คนนะครับ เมื่อเราได้จำนวนแขกแล้วนะฮะเราถึงจะรู้ว่าที่ไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับ เพราะว่าสถานที่บางที่ก็ไม่สามารถ ใส่แขกลงไปได้เยอะขนาดนั้นนะฮะแล้วก็บางสถานที่นะฮะถ้าแขกคุณน้อยเกินไปเขาก็ไม่รับนะฮะผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนแขกนะครับให้ได้ก่อนนะครับผม
พอพูดถึงเรื่องสถานที่เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายสถานที่เลยที่สามารถจัดงานแต่งงานได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะฮะก็โรงแรมเลยอันแรกนะครับก็จะเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานยอดฮิตเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยความพร้อมต่างๆนะฮะทำให้โรงแรมเนี่ยเป็นสถานที่ที่คู่บ่าวสาวเนี่ยเลือกที่จะจัดงานแต่งงานมากที่สุดแล้วกันนะครับ โดยในโรงแรมเนี่ยก็จะมีทั้งการจัดในห้องจัดเลี้ยงเป็น indoor นะครับหรือว่าการเป็นการจัดริมทะเลหรือว่าในสวนที่เป็น outdoor ก็ยังได้นะครับแล้วแต่สถานที่นั้นๆนะครับ Wedding Venue นะครับ Studio Banquet Hall นะฮะสโมสรต่างๆหรือแม้กระทั่ง Exhibition Hall นะครับ ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งบ้านของตัวเองก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
โดยที่ ไม่ว่าจะเลือกสถานที่จัดงานแต่งที่ไหนก็ตามเนี่ย มันจะมีปัจจัยนะครับที่ คุณจะต้องใช้ ในการคัดเลือก สถานที่ที่ใช้จัดงานแต่ง นะฮะโดยส่วนตัวผมเลยนะผมมองว่ายังไงโรงแรมเนี่ย ก็สะดวกสบายที่สุดแหละ
ครับ
นะครับในด้านต่างๆเลยความพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาลองคุยกันถึงปัจจัยทีละข้อเลยดีกว่าว่า พวกเรามีความเห็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ครับ
เริ่มด้วยข้อแรกเลยคือ งบประมาณครับราคาค่าใช้จ่าย
ครับ
คุณฮงมีความเห็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้โรงแรมมันยืนหนึ่งอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> รองลงมาเนี่ยก็เป็น Wedding Venue นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Wedding Venue ราคาก็ ไม่ได้ถูกนะฮะราคานี่แบบน้องๆโรงแรม5ดาวแล้วอะ
เริ่มขยับเข้าไปใกล้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหลายๆที่เขาตกแต่งสถานที่ได้
สวยจริง
สวยมากสวยมากๆจริงๆฮะสวยกว่าโรงแรมอะนะครับหลายๆที่
ๆใช่
เขาจัดมาเพื่องานแต่งโดยเฉพาะเลยจริงๆอะ
ใช่แต่ว่าโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นแนวว่าจัดมาเพื่อแบบประชุมสัมมนาด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับการทำงานหลากหลายหน่อย รองลงมาหน่อยก็จะเป็นพวก Banquet Hall นะครับซึ่งในนี้ก็มี เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ หลายๆที่เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะเขามาเปิด Banquet Hall เพิ่มของเขานะครับ แล้วก็ ราคาก็จะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ แลกมาด้วยบางอย่างเหมือนกันนะครับ ส่วนสถานที่อื่นๆนะครับก็จะมีราคาที่ ลดหลั่นตามกันมานะครับผมซึ่งแน่นอนถูกสุดคือที่บ้าน
<chuckles> แต่การจัดการก็ยังเยอะนะฮะ
<laughs> ครับผมอันนั้นก็ว่ากันในข้อต่อไปเนาะนะฮะ
ใช่คือต้องบอกว่าอันนี้ผมขอเสริมสำหรับ Banquet Hall แล้วกันนะฮะเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะคิดภาพไม่ออกนะ
ครับ
จริงๆมันคือการที่เขาสร้างเหมือนสร้างหอประชุมอะขึ้นมาเลยนะครับเหมือนเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องนึงในโรงแรมอะแต่เขาสร้างขึ้นมาในสถานที่ที่เป็นแบบ stand alone
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับคือเขาสร้างมาเพื่อสำหรับการจัดสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้จัดประชุมก็ยังได้รวมถึงการจัดงานแต่งก็ยังได้
ให้ผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกนาทองนะฮะนาทอง Banquet Hall ใช่ไหมฮะแล้วก็แกรนด์ซงอย่างนี้นะครับนั่นนะครับเรียกว่า Banquet Hall ครับผม
ครับผมก็จะดูกันง่ายๆลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราพูดถึงราคาค่าใช้จ่ายไปแล้วนะฮะโรงแรมเนี่ยยืนหนึ่งชัวร์ แต่พอราคามันยืนหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันตามมาด้วยภาพลักษณ์ที่ดีส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ายังไงการจัดโรงแรมเนี่ยที่มันเป็นที่นิยมขนาดนี้มันก็ด้วยภาพลักษณ์ของเจ้าภาพเองด้วย
ครับ
นะครับสำหรับเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยผมก็ขอยกให้โรงแรมละกัน
ครับโรงแรมอันดับหนึ่งอยู่แล้วฮะคือภาพลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง การตกแต่งภายในเนาะคือการตกแต่งภายนอกมันก็สวยนะครับแต่เรื่องมาตรฐานการบริการของโรงแรมที่สูงกว่าทุกที่อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่รปภ.ข้างหน้าโรงแรมเลยอ่ะคนโบกรถให้คุณเนี่ยยัน reception ยัน พนักงานทำความสะอาดทุกอย่างเนี่ยเขาถูก train มาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงแรมก็เลยดูมีระดับหน่อยนะครับผม
ที่อื่นเนี่ยก็มีการบริการที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ที่ว่าสถานที่นั้นน่ะเขา training มากันขนาดไหนนะครับ
ครับผมซึ่งเอาจริงๆตามประสบการณ์ผมนะครับ นอกจากโรงแรมแล้วที่อื่นเขาก็ไม่ค่อยได้ training อะไรกันเท่าไหร่ <laughs> นะฮะคือถ้าอย่างพวก banquet hall ร้านอาหารหรือพวก wedding venue เนี่ย หลายๆครั้งเขาก็จ้างฟรีแลนซ์มาช่วยเยอะฮะ
เป็นพาร์ทไทม์
ใช่ครับเป็นพาร์ทไทม์ซึ่งโรงแรม
นะครับ
ก็จ้างพาร์ทไทม์นะแต่ว่ามันเป็นพาร์ทไทม์ที่ทำงานเป็นเดือน
สำหรับผมเขาเรียกว่าพาร์ทไทม์ประจำ
คือ ใช่เป็นพาร์ทไทม์ประจำครับ
ก็คือทำงานกันอยู่เป็นแบบรู้งานกันอยู่แล้วดีกว่านะครับ
ครับผม
ก็จะไม่ใช่แบบคนที่แบบ เป็นการมาเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเดียวนะครับก็จะมีมาตรฐานของโรงแรมนะครับในส่วนนั้น
ครับ ซึ่งพอแขกรู้ว่าต้องไปโรงแรมนะครับมันก็ จะทำให้แขกเนี่ยแต่งตัวดีเป็นพิเศษนะฮะผู้ชายก็จะใส่สูทนะแล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ชุดราตรีสวยๆหน่อยนะครับถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้แต่งตัวขนาดนั้นนะฮะ
ครับผม
อันดับต่อมาผมให้เป็น wedding venue เนาะคือโรงแรมอีกอย่างหนึ่งนะครับโรงแรมเนี่ยมันมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างเป็นทางการอยู่ ระดับหนึ่งนะฮะพอเป็น
ครับ
wedding venue เนี่ยมันก็จะดูเป็นบรรยากาศแบบ
กันเองมากขึ้น
สบายๆหน่อยกันเองหน่อยนะฮะจริงๆก็อย่างอื่นด้วยเหมือนกันเนาะก็จะแบบดูสบายๆหน่อยแล้วก็ wedding venue เขาก็ทำสวยฮะแขกที่มาก็จะแต่งตัวเพื่อมาถ่ายภาพโดยเฉพาะเหมือนกันครับ
อืมครับผม
แต่ก็จะไม่ได้แต่งตัวแบบ ดูแพงเท่าโรงแรม ส่วน ถ้าจัดงานที่บ้านใช่ไหมครับก็จะดูแบบ กันเองมากๆนะฮะแขกก็จะแต่งตัวสบายเหมือนอยู่บ้านเหมือนกัน <laughs> ครับผม
โอเคอันนั้นก็คือในส่วนของภาพลักษณ์เนาะที่เราคุยกันนะครับทีนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณฮงบอกในช่วงแรกเลยนะฮะก่อนที่เราจะเลือกสถานที่จัดงานเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยคือเรื่องจำนวนแขกเพราะฉะนั้น สำหรับสถานที่ที่ ต้องเรียกว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องจำนวนแขกหรือว่าที่จอดรถมากมายเนี่ย ก็จะมีโรงแรมนะครับ Banquet Hall สโมสรต่างๆหรือแม้กระทั่ง Exhibition Hall
ซึ่งที่เหล่านี้ที่จอดรถพออยู่แล้วเนาะไม่ต้องกังวลนะครับส่วนที่ที่ต้องกังวลเนี่ยคือที่ไหนครับตั้น
โอ้ที่ต้องกังวลแน่ๆเลยนะคือเรื่องร้านอาหารกับที่บ้านนะครับแต่เอาจริงนะครับคือที่บ้านเนี่ยอันนี้พูดขอที่พูดถึงที่บ้านก่อนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าการจัดที่บ้านเนี่ยแน่นอนครับเราจะเชิญแค่เฉพาะญาติสนิทนะครับ
ครับ
คือมันจะบอกว่าที่จอดรถไม่พอไหม นะฮะแต่ถ้าเราเชิญมาเนี่ยเราก็รู้จำนวนที่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการอ่ะผมว่าเรื่องที่จอดรถนะมันก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับแต่ผมอาจจะเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารมากกว่านะครับถ้าเป็นร้านอาหารที่แบบเขาไม่ได้แบบเตรียมมาเพื่อการจัดงานลักษณะนี้
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพนี่แหละที่ไปเลือกร้านอ่ะคุณจะต้องดูเรื่องที่จอดรถด้วยร้านอาหารบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับการจัดงานที่แบบหลักร้อยคนหรืออะไรอย่างนี้นะ
ครับ เดิมทีไปกินข้าวก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วด้วย
<laughs> อันนี้แล้วแต่ร้านเรียกว่าแล้วแต่ร้านละกันนะครับก็ไม่ใช่ทุกร้านนะครับคือบางร้านเนี่ยเขาก็มีที่จอดรถเพียงพอ
ครับ ครับ
นะครับ
ในกรณีที่แขกของคุณนะครับเยอะมากๆนะฮะผมก็แนะนำนะครับว่า Exhibition Hall เนี่ยคือคำตอบนะครับอย่างเช่นพวก Impact อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือพวก Paragon Hall อย่างนี้นะครับโอ้คุณใส่แขกได้เป็นพันคนนะฮะ
ครับ
นะครับถ้าคุณแขกเยอะจริงๆก็ต้องพึ่งที่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ตามมาด้วยการจัดการที่ เยอะขึ้นมาอีกพอสมควรนะครับผม เพราะอย่างที่บอกครับมันชื่อเป็น Exhibition Hall มันไม่ได้ทำมาสำหรับจัดงานเลี้ยงโดยเฉพาะ นะครับ
สำหรับเรื่องการตกแต่งและบรรยากาศเนี่ยนะครับคือผมมองนะฮะก็มีเรื่องโรงแรมแน่ๆแหละ
ครับ
นะครับเรื่อง wedding venue นะครับแล้วก็ banquet hall นะครับ
ครับ
ที่ผมรู้สึกว่าทั้งการตกแต่งอะไรทั้งบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันก็เหมาะสมสำหรับการจัดงานแต่งงาน
ครับ
มากกว่าที่อื่นๆแล้วกันในมุมมองผม
ครับ ครับคือถ้าพูดเรื่องความสวยงามผมว่า Wedding Venue นี่ยืนหนึ่งแน่ๆครับเพราะจุดขายเขาคือตรงนั้น นะครับผม
จุดขายคือการตกแต่งสถานที่
คือการตกแต่งสถานที่ครับหลายๆที่นี่คุณไม่ต้อง decorate เขาก็สวยอยู่แล้วส่วนโรงแรมเนี่ยคุณอาจจะต้อง decorate เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเป็นที่อื่นนะฮะเช่น จัดที่บ้านนะฮะก็ หนักเลยครับคุณอาจจะถือโอกาสนั้นในการ renovate บ้าน
<laughs>
อาจจะทาสีใหม่ไปเลยหลายๆคนก็ทำอย่างนั้นนะครับผม อย่างบางคนจัดงานหมั้นที่บ้านเขาถือโอกาสทาสีบ้านใหม่ไปเลย
เปลี่ยนวอลเปเปอร์สักนิดเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์สักหน่อย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าสีที่ทาใหม่ก็ให้เป็นสีเรียบๆนะคุณอย่าไปทำสีแปลกๆเดี๋ยวตากล้องก็จะถ่ายภาพไม่ได้
ครับ
ฮะ
<laughs> อันนั้นก็แล้วแต่บ้านแล้วกัน
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องความพร้อมกับการจัดการนะฮะ ความพร้อมกับการจัดการเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเจ้าภาพเป็นคนทำนะหมายถึงว่า ทีมงานต่างๆด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้
ครับ ความพร้อมแน่นอนครับอันดับหนึ่งก็โรงแรมอีกแล้วครับ โรงแรมนี่พร้อมมากครับเพราะว่า เขาเจองานบ่อยหนึ่งนะฮะสองคือเราก็ไปทำงานที่โรงแรมบ่อยนะครับก็เลยค่อนข้าง เข้ากันได้ดีมากกว่าที่อื่นๆ
คุ้นเคย
ใช่ใช่ใช่ส่วนwedding venue เนี่ย มีการจัดการที่มากขึ้นหน่อยครับคืออย่าง สำหรับเรื่องของแสงเสียงเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า wedding venue เนี่ยมันไม่ได้ถูกแบบมาให้ทำงานแสงเสียงแล้วโอเคเอาจริงๆแล้วอะเขาทำมาเพื่อถ่ายภาพให้สวยเนาะคือ ถ้าคุณสังเกตใช่ไหมครับหลายๆที่คุณเข้าไปในห้องเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยกระจกใสๆนะครับเขาจะโชว์สวนโชว์อะไรของเขาอะนะครับพื้นเป็นหินอ่อนนะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ยฮะทำให้ระบบเสียงเนี่ยมัน delay เยอะมากซึ่งมันแก้อะไรไม่ได้ด้วยนะครับ หรือ ระบบแสงนะครับการติดตั้งก็วุ่นวายมากฮะคุณจะต้องขนย้ายคุณต้องปูพื้นปูพรมอะไรให้เรียบร้อยฮะเพราะว่า คุณไปทำเขาเป็นรอยแม้แต่นิดหน่อยก็ไม่ได้เลยนะฮะมีค่าปรับบานประไทยเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็น wedding venue เนี่ยการจัดการมันจะเยอะขึ้นครับ
เนี่ยก็จริงๆก็บอกว่าสามารถสังเกตได้จากโรงแรมนะครับหรือ banquet hall นะที่พื้น ใช้พรม
ครับ
นะครับกำแพงใช้เป็นเบาะบุ
ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็นการซับเสียง
ใช่ครับใช่ แล้วก็เวลาเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ขนย้ายเนี่ยมันก็ ไม่ได้ทำให้พรมเสียหายเนาะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ขนมันเป็นล้ออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นหินอ่อนเนี่ยมันไม่ปูมันก็จะเป็นรอยครับมันก็เลยช้าหน่อยครับเวลาทำงานใน wedding venue
ครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยมันก็จะมีในแต่ละสถานที่นะฮะมันก็จะมีข้อบังคับตรงเนี้ยของแต่ละสถานที่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับว่าไม่ว่าตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมนะครับหรือว่าการใช้งานในเวลางาน
ครับ
นะครับการนำเข้าสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยคือเขามีข้อบังคับของใครของมัน
ใช่ๆมีกฎกติกาอยู่ครับผม
ใช่ก็อันนี้ก็เราอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆเลย
ครับใช่ครับ
นะครับ เรามาพูดถึง อาหารและเครื่องดื่มกันบ้าง
ครับ
จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า ปัจจัยที่เราคุยกันมาทั้งหมดข้างต้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโรงแรมเนี่ยจะค่อนข้างเข้ามาเป็นอันดับที่1นะครับแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องอาหารและเครื่องดื่มแล้วอ่ะ
ครับ
สำหรับผมนะผมมองว่าจริงๆอ่ะร้านอาหารเนี่ย ดีกว่าโรงแรมนะ
ในเรื่องรสชาติแน่นอนครับ
ในเรื่องรสชาติใช่การตกแต่งเนี่ยอาจจะแล้วแต่ร้านอ่ะ
ครับ อาใช่ครับใช่
คือโรงแรมเขาจะมีมาตรฐานในการที่ทำให้ภาพลักษณ์เขาดูดี
ครับ
นะครับไม่ได้บอกว่าโรงแรมอาหารไม่อร่อยนะแต่ร้านอาหารเขาทำอาหารโดยเฉพาะอ่ะ
ใช่ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาโชว์อาหารเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยผมขอยกให้ร้านอาหารดีกว่า
ครับ ครับ ครับแน่นอนครับ
นะครับอันดับ 2ก็คงตามมาที่โรงแรมนี่แหละ
ครับ
นะครับ แต่สำหรับสถานที่อื่นๆนะอย่างเช่นพวก wedding venue นะครับ banquet hall นะครับหรือแม้กระทั่งแบบสโมสรต่างๆเนี่ย
ครับ
อาหารเนี่ยบางที่ละกันเขาก็ไม่ได้ทำเอง
ครับ
นะเขาก็เหมือนว่าซัพพลายเออร์มาจากข้างนอก
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
อย่างบางที่เขาจะบังคับคุณเลยว่าคุณต้องจ้าง เจ้านี้เท่านั้นจ้างเจ้าอื่นไม่ได้นะครับผม แต่อย่างพวก wedding venue เนี่ยคุณอาจจะยังเลือกได้พวก catering ที่คุณชอบอะครับคุณหามาเองได้เลยอันนั้นไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่หรือว่าจริงๆต้องบอกว่า wedding venue พวกนี้เขาจะมี list
ครับ
พวกนี้ให้อยู่แล้วนะครับให้คุณเลือก
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ค่านำเข้ามันก็จะถูกลงเพราะเขามีการดีลไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับแต่พวกสโมสรนี่จะเรื่องเยอะหน่อยเวลาคุณนำเข้าอะไรพวกนี้เข้ามาครับผม
นะครับ ส่วนปัจจัยข้อสุดท้ายนะคือเรื่องโปรโมชั่น
ครับ
ผมว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยนะคือเวลาเลือกเนี่ยบางคนไม่ได้เลือกจากสถานที่ก่อนนะ บางคนอาจจะแบบ
ครับ
โดนดึงดูดด้วยโปรโมชั่นที่เขาแบบโปรโมทกัน
อืม
ไม่ว่าจะทางแบบ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะเป็นบางคนเนาะ
บางคน
ยิ่งถ้าเป็นสถานที่ที่ใกล้บ้านใกล้ตำแหน่งที่ต้องการอยู่แล้วด้วยก็ จะดึงความสนใจได้มากขึ้น
ใช่โปรโมชั่นพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะมองเห็นจากทางโรงแรมหรือ wedding venue
ครับ
banquet hall อะไรเงี้ยก็จะมีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาจะแบบมีการเตรียมอะไรแพ็กเกจเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับ ครับส่วนที่อื่นไม่ค่อยมีเนาะ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าคงมีแหละอาจจะมีแต่มีแบบต้องไปขออ่ะต้องขอจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบโปรโมทเพื่อ
อ่า อ่าไม่เคยเห็นจริงๆครับ
จัดงานแต่งไง
ครับ
เราเลยอาจจะไม่ได้เห็นกันถ้าเราไม่ได้แบบ
เข้าไปคุยกับเขา
ไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาโดยตรง
ครับ
นะครับ ที่เราพูดกันไปทั้งหมดเนี่ยก็คือปัจจัยนะที่ผมคิดว่าน่าจะ เป็นปัจจัยที่ครอบคลุมนะครับสำหรับในการเลือก สถานที่จัดงานแต่งงานนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วสถานที่จัดงานแต่งงานเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอก
ครับ
นะครับมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้พูดถึงการยกตัวอย่างนะครับ คุณสามารถจัดงานแต่งงานบนเรือสำราญก็ได้
ครับ
นะครับคุณจะไปดำน้ำคุณจะจัดที่สวนสนุกคุณจะโดดร่มสวนสาธารณะอะไรก็ได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งคุณสามารถจัดงานในวัด หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนจัดเลี้ยงทำบุญ
ครับ
นะครับแทนการจัดงานแต่งงาน นะครับแต่ว่าสำหรับการจัดในวัดเนี่ยก็จะมีข้อห้ามเรื่องเหล้า
ครับ
นะครับที่คงจะนำเข้าไปไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็การใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าคุณสามารถจัดตรงไหนก็ได้แหละ
ครับ
นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณเอง
ครับ คือถ้าเป็นที่ของเอกชนนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าคุณมีเงินก็ทำได้ทุกที่ แต่ถ้าเป็นที่ของรัฐหรือที่สาธารณะเนี่ยมันก็ต้องทำเรื่องขอกันหน่อยนะครับผม ก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะฮะแต่จัดการได้อยู่นะครับแล้วก็ พอเป็นที่ต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันไม่ค่อยมีการ จัดกันบ่อยๆเนี่ยคุณก็ต้องหาข้อมูล ยากมากอะฮะ ต้องทำการบ้านเยอะจริงๆอะครับแล้วก็ มีอะไรหลายอย่างที่ต้องจัดการเยอะนะครับคือถ้าเป็นที่แปลกๆพวกนี้ผมแนะนำว่า Organize ครับช่วยคุณได้ใช้ Organize เถอะครับ ก็จากปัจจัยทั้งหมดนะครับที่ฟังมา คุณคิดว่าคุณเหมาะกับอะไรที่ไหนคุณก็เลือกอันนั้นนะครับผมแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็เป็นที่ที่ต้องจัดการมากน้อยต่างกันไปนะครับคุณก็ดูว่าคุณสะดวกอันไหนนะฮะรวมถึงงบประมาณของคุณเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูให้มันเหมาะสมกับตัวคุณเองนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็พูดกับหลายๆคนนะเนาะว่า จริงๆงานแต่งมันไม่ใช่เรื่องของ สถานที่นะแต่เป็นเรื่องของผู้คน <laughs> คือมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับงานแต่งนะครับคุณจัดที่ไหนก็ได้ครับถ้าประสบการณ์มันออกมาดีมัน flow เนี่ยงานก็เป็นงานที่ดีนะครับถ้าคุณจัดที่บ้านและที่จอดรถพอแขกกินอาหารอร่อยนะครับ สถานที่โอเค ไม่ร้อนเกินไปนะครับ happy แน่นอนครับ ถ้าคุณจัดงานที่โรงแรมนะครับแต่การจัดการไม่ดีนะครับ งานไม่ flow นะครับบ่าวสาวลงมาช้านะครับอาหารเสิร์ฟช้าไม่อร่อย ผิดคิวบ้างแขกไม่มีที่นั่งบ้างที่จอดรถไม่พอบ้าง ยังไงแขกก็ด่าครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานดีไม่ดี มันไม่ใช่แค่เรื่องสถานที่ อย่างเดียวที่เป็นตัวชี้วัดนะครับ งานที่ดีคืองานที่ flow นะฮะ แล้วแต่คุณเลยแล้วคุณก็ไปจัดการให้มันดีเท่านั้นเอง
ก็คือเตรียมพร้อมให้ดีแล้วกันนะครับไม่ว่าคุณจะจัดงานที่ไหนก็ตาม
ครับผม ใช่ครับทุกที่ทำให้ดีได้ครับและทุกที่ก็ทำให้ไม่ดีได้เหมือนกัน <laughs> ครับผม
<laughs>
ครับผมเรื่องสถานที่ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนเติ้งนะครับจาก LineCense ที่ช่วยออกแบบปกสวยๆให้เราตลอดเลยนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เพจของ LineCense ได้เลยนะครับ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ